สบายดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ ปตท. หลวงพระบาง เรากำลังจะเดินทางไปหนองเขียว เมืองงอย วันนี้เราจะขึ้นวิวกัน เดินทางแบบธรรมชาติ โอเค วันนี้เราจะเดินทางไปใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะ โดยประมาณ เตรียมความพร้อมให้เรียบร้อย เติมลม เติมน้ำมัน เช็คสภาพรถ โอเค งั้นก็ไปกันเลย ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมง 40 นาทีนะฮะ เดี๋ยวรอดูว่าตอนไปถึงที่หมายแล้วเราใช้เวลากี่นาที ชั่วโมง ไป โอเคทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำบากนะฮะ ตอนนี้เราเดินทางมาได้ 113 กิโล ใช้เวลาไป 2 ชั่วโมง 53 นาที มันเป็นพวงมาลัยซ้ายนะ เราไม่ค่อยถนัด แล้วก็ถนนก็อาจจะไม่ได้สะดวกสบายเหมือนที่ไทยสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาถึงตรงนี้เป็นจุดพักรถนะครับ เดี๋ยวเราแวะทานข้าวก่อนที่จะถึงหนองเขียว ใช้เวลาอีกประมาณ 20-30 นาที มันจะถึงประมาณ 130 กิโล ประมาณนั้น เดี๋ยวเราไปทานข้าวที่ตลาดก่อน เดี๋ยวไปดูว่าในข้างในมันมีอะไรบ้าง ไปทุกคน เดี๋ยวเราจะไปแวะกินข้าวเปียกกัน ร้านจะอยู่ด้านหน้า อันนี้คือจะเป็นหน้าตาของข้าวเปียกครับ หน้าตาเส้นข้าวเปียกจะเป็นเส้นประมาณนี้ เส้นอ้วนๆ ใสๆ อันนี้จะเป็นข้าวเปียกหมู เป็นชิ้นหมู เนื้อหมู ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ ถ้าที่นี่เขาจะเรียกว่าแจ่วสุกี้นะฮะ จะเป็นรสชาติมันๆ เหมือนถั่ว นี่ก็เอาผักสดมาจิ้มอย่างนี้เลย เหมือนถั่วลิสง หน้าตา โอเค งั้นขอตัวทานข้าวก่อน ตอนนี้เราก็อยู่ที่หนองเขียวแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินชมเมือง ที่นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องที่พักนะฮะ ที่พักที่นี่มีเยอะแยะเลย เริ่มต้นตั้งแต่ 150 ถึง 300 400 มี ที่นี่ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเลยนะทุกคน ฝรั่งเขาก็มาเที่ยวกันเยอะเลย จะมีสายน้ำพาดผ่านระหว่างเมือง ฝั่งนั้นคือหนองเขียว แต่ถ้าฝั่งนี้เขาจะเป็นบ้านสมหุน นี่ส่วนตัวนี้คือบ้านพักของผมนะ ไม่ใช่โรงแรมนะครับ ไม่ใช่ห้องแถว ที่นี่มันเป็นร้านอาหาร ชื่อว่าร้านอาหารน้อยมณี ใช่ ตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารน้อยมณี พอดีว่าได้ไปอะไรอะ เซิร์ชหาที่พักในอินเทอร์เน็ต เห็นเพจร้านเนี้ย ร้านอาหารน้อยมณีเนี่ยขึ้นมา ผมก็ว่าเขาเปิดอยู่ ก็ว่าจะจองโต๊ะทานข้าว พอทีนี้มาถึง เขาปิดแล้วนะคะ เขาปิดแล้ว แต่ว่าแม่เขา แม่สีดา เขามีแผนว่าจะเปิดเป็นสปาแทน เขากำลังจะเริ่มทำ ผมก็เลยเข้ามา เดินเข้ามาเลย ไม่รู้เนาะ เขาบอกว่า อ๋อ ร้านปิด ผมก็เลยถามเขาว่าที่นี่มีที่พักแถวไหนแนะนำบ้าง เขาก็บอกว่า ไม่เป็นไร นอนที่บ้านแม่ได้ อุ๊ย ใจดีมาก เขาบอกให้ไปนอนห้องลูกชายเขาข้างบน ตอนนี้ลูกชายเขาไม่อยู่ เขาว่านอนได้ เดี๋ยวแม่ไปเตรียมอะไรที่นอนอะไรให้ เขาว่านอนที่นี่ได้ ผมก็ โอ้ เกรงใจ แต่คนที่นี่เขาใจดีครับทุกคน ในร้านอาหารน้อยมณี เดี๋ยววันนี้สรุปว่าวันนี้ผมได้ที่พักละ ที่พักตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้แม่เขาเคยทำร้านอาหารอยู่จริงๆ นะทุกคน ยังมีป้ายเมนูอาหารอยู่เลย นี่เห็นไหม ร้านอาหารน้อยมณีเขายังไม่เอาป้ายลงเลย แต่เราก็ไม่รู้ แม่เขาบอกว่าให้ขึ้นไปนอนข้างบนได้ ห้องลูกชายเขา ข้างบนก็จะเป็นโซนร้านอาหาร เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปชม ดูวิวบ้านแม่เขาซะก่อนนะทุกคน โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ เห็นทั้งเมืองเลยนะ น่ะ เห็นไหม นี่ก็เป็นร้านอาหารอยู่ข้างๆ เป็นบาร์ เป็นอะไร นั่นผาชมนาง เราจะขึ้นไปตอนเย็น นี่นะครับ ข้างบน ก็จะเห็นเป็นโต๊ะอาหาร ซึ่งแม่เขาได้ปิดกิจการไปแล้วล่ะ แต่แม่เขามีแผนว่าจะทำเป็นสปา เขาจะทำอยู่ข้างบนนี่แหละ นวดๆ เป็นสปาห้องเปิดเนาะ แม่เขาว่านะฮะ คนที่นี่เขาใจดีมากเลยนะ ใช่ เมืองก็สวยนะทุกคน จิตใจผู้คนก็งดงามมาก ตรงนี้จะเป็นภายนอกของตัวถ้ำนะทุกคน ดูความอลังการของถ้ำ ตรงนี้ก็เป็นหลักฐานประวัติศาสตร์นะ ว่าที่นี่เป็นสถานที่ศึกสงครามจริงๆ ดูแท่งจรวดใหญ่กว่าคนนะทุกคนนะ อันนี้คือแท่งระเบิด เห็นไหม นี่ตรงนี้เขามีสงครามกันจริงๆ นี่ เศษซากระเบิดที่ยังเหลืออยู่ ใหญ่กว่าผมอะ คิดดู ใหญ่กว่าตัวผมเองเลยนะ มา ไป นี่ มีไกด์ด้วย ข้าวปั้นไหม ไหน ทุกคนเห็นไกด์ไหม ไกด์นำเที่ยวของเรา เราก็จะเดินตามทางไปเรื่อยๆ นะครับ ตรงนี้ก็ใช่หลุมระเบิดนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในดงระเบิดกันอยู่ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะมีระเบิดที่มันเล็ดลอดจากการค้นพบไหม เนี่ย นี่ก็หลุม ใช่หมดเลย ไป ตอนนี้เราก็ถึงปากถ้ำละ เราต้องเดินบันไดขึ้นไป เอาละทุกคน เรากำลังจะขึ้นบันไดขึ้นไปปากถ้ำนะฮะ แค่เห็นบันไดขาก็สั่นละ เรากำลังเดินบันไดขึ้นไปปากถ้ำนะทุกคน ดูความสูงของบันได อันตรายนะทุกคน ค่อยๆ เดิน ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของที่นี่นะฮะ เขาบอกว่าป้อมยาม ตรงนี้เขาจะเป็นป้อมยาม เพราะว่าถ้ามองจากตรงนี้ไปเขาจะเห็นทั้งทุ่งเลย เวลาข้าศึกมาเขาก็จะมองเห็น นี่ภาษาอังกฤษอ่านง่ายนะครับ เขามีข้อความบอกภาษาอังกฤษด้วย อ่านง่าย อ่านเลย ตัวนี้ก็เป็นทางเข้าถ้ำนะทุกคน เขาว่าที่นี่เป็นที่หลบภัยของคนลาว แล้วก็ทหารลาวนะครับ ที่มาหลบสงคราม ที่ฝรั่งเขามาทำสงคราม มีเป็นห้องเป็นห้องสวยนะทุกคน ธรรมชาตินะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าฝีมือมนุษย์ทำนะ ดูความสวยงามของธรรมชาติ เป็นอะไรที่น่าอึ้งนะทุกคนนะ มนุษย์เราไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ ตอนนี้เราก็ออกมาถึงปากถ้ำแล้วนะฮะ เนื่องจากว่าข้างในไม่มีไฟ เราก็ไม่ได้เอาไฟฉายมา มันก็มืดๆ เลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรให้ดู ก็ได้แต่เดินชม แล้วก็ออกมา ถ้าใครจะมาก็แนะนำให้เอาไฟฉายอะไรก็ได้ฮะ เพราะว่าข้างในไม่มีไฟ ไม่มีไกด์ด้วยนะ มันจะเป็นมืดๆ เราต้องบริการตัวเอง โอเค ตอนนี้เราออกจากถ้ำมาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ข้างในก็ไม่มีอะไรมากนะ จะเป็นโถงๆ ไป มืดๆ เราไม่ได้เอาไฟฉายมา เราก็ไม่รู้ด้วยแหละ เราไม่ได้โทรมาถามพี่พนักงานเขาก่อน ไม่มีไกด์นะครับ ใครจะมาก็ต้องเดินเองนะ แล้วก็ที่สำคัญเตรียมไฟฉายมาด้วย เขาไม่มีบริการให้ ข้างในกว้างอยู่ ลึกมาก เข้าไปข้างในแต่ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ไง เราไม่มีไฟ ก็เลยต้องออกมา ยุงเยอะครับข้างใน อยู่นานไม่ได้ โอเค เดี๋ยวไว้เราจะไป อะไรนะ ขึ้นผาต่อ มีหลายผาเลยที่เนี่ย ที่หนองเขียวนี่มีหลายผา เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าเราจะขึ้นผาไหน โอเค ไป โอเค ทุกคน ตอนนี้กำลังจะขึ้นผาชมนางนะครับ จะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกกันที่บนดอย บนผา บรรยากาศหนองเขียว ไป เรารีบขึ้นไปกัน เดี๋ยวพระอาทิตย์จะตก แล้วไม่ทันเห็น ทางขึ้นวิวก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เป็นขั้นบันไดดิน ถ้าฝนตกก็จะลื่นๆ หน่อย โอ้ เหนื่อย ไป ขึ้นไปต่อ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะทุกคน สู้ๆ เด้อ ระหว่างทางเราก็จะเจอนักท่องเที่ยวนะทุกคน เป็นชาวต่างชาติ เขาก็เดินขึ้นเพื่อจะไปดูพระอาทิตย์ตกเหมือนกัน อันนี้คือสภาพตอนถึงบนยอดวิว เหนื่อย ทิ้งหมดครับ หมวก แว่น อะไรที่เป็นภาระทิ้งหมด พระอาทิตย์กำลังตกเลย เดี๋ยวขอนั่งพักเอาแรงก่อน เดี๋ยวจะไปถ่ายให้นะทุกคน แสงสุดท้ายของวันนี้ก็ได้ตกลงไปแล้วนะทุกคน วันนี้เราขึ้นมาดูแสงสุดท้ายตรงที่ผาชมนางหนองเขียว ประเทศลาว ตอนนี้เราก็อยู่กับ แม่สีดาเจ้าของบ้านครับนี่
สบายดีลูก
เดี๋ยวกำลังช่วยแม่เขาทำกับข้าว เดี๋ยวเราทำกับข้าวแล้วกินกัน
แม่ที่ทำอาหารลาวให้ลูกกินนะ
นี่ใจดีผู้สาวงามเมืองงอย
กินอาหาร
โอเคครับ เดี๋ยวไปกินข้าวกัน
กินข้าว
เราก็เพิ่งทานข้าวเสร็จไปนะครับ ตอนนี้เราก็เหลือแค่เดินย่อยอาหาร เดินชมเมือง ไปเรื่อยๆ หนองเขียวยามค่ำคืนนะทุกคน ก็จะมีแสงไฟ ร้านอาหารเป็นบาร์เป็นอะไร นักท่องเที่ยวเขาก็จะออกมาดื่มมาทานข้าวอะไรกันตรงนี้ นี่ก็ร้านดัง นักท่องเที่ยวเยอะครับ อันนี้จะเป็นบาร์ นักท่องเที่ยวเขาจะมาดื่มกัน
Okay, so perfect. Probably not. I actually don't care. In my
อันนี้จะเป็น ไกด์นำเที่ยว ไกด์นำเที่ยวหนองเขียว มีสปา นวดสบายสบายฮะ หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จนะทุกคน ตอนนี้ก็เป็น เวลา9 โมง เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปนอนบนบ้าน แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านคิวบาร์ จะให้ดูบรรยากาศในร้าน ก่อนที่เราจะจบทริปของวันนี้ทุกคน นี่ทุกคน อันนี้เป็นที่นอนที่เจ้าของบ้านเขาเตรียมไว้ให้เรานะ น่ารักมากดู <laughs> เหมือนโรงแรมเลย จ่ายตังค์ได้เลยนะเนี่ย โอเค คืนนี้เราก็จะนอนกันที่นี่นะฮะ ไป เดี๋ยวก็อาบน้ำ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวเข้านอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปเดินตรงสะพานให้ทุกคนดู เพราะว่าสายหมอกลงจะบรรยากาศจะสวยเนาะ โอเค มาเจอกันพรุ่งนี้ครับ คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์